สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เต็งเต็งกี้ Channel นะคะ วันนี้อ้อยจะพาทุกคนไปเที่ยว Covent Garden หรือว่า Apple Market นะคะ เป็นตลาดที่เปิดมาแล้วกว่า สามร้อย ปีนะคะ ในใจกลางเมืองลอนดอนเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อ้อยก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอต่อๆไปของอ้อย แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้อ้อยทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้เพื่อนได้ดูด้วยกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วกดกันแล้วนะคะ ก็ ไปค่ะ ไปเที่ยวโคเวนต์การ์เด้นด้วยกันค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้อ้อยก็มาอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟเอ่อ Covent Garden Station แล้วนะคะ เป็นสถานีรถไฟที่อยู่ใกล้กับโคเวนต์การ์เด้นมากที่สุด ออกมาจาก station ก็เจอเลยโคเวนต์การ์เด้นอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ไปค่ะ เราไปโคเวนต์การ์เด้นกัน Covent Garden Market หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะคะ มีชื่อว่า Apple Market นั่นเองนะคะ เป็นที่รู้จักกันดีของคนอังกฤษค่ะ อยู่ใจกลางเมืองของลอนดอนเลยนะคะ ทุกคนสามารถมาเดินช้อปปิ้ง เดินชิลๆหาของกินอร่อยๆเหมือนอ้อยได้ค่ะ ตอนนี้อ้อยก็อยู่ในร้านอาหารแล้วนะคะ Oh, thank you very much. Thank you. Thank you. ซึ่งตอนนี้อ้อยก็อยู่ในร้านอาหารแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมากินกันนะคะ เรามา ฟังข้อมูลเล็กๆน้อยๆของตลาดโคเวนต์การ์เด้นกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ Covent Garden Market นะคะ ตั้งอยู่ในย่านโคเวนต์การ์เด้นนั่นเองนะคะเป็นตลาดที่มีความเก่าแก่มากเลยนะคะ มีอายุมากกว่า สามร้อย ปีเลยนะคะ โดยถือกำเนิดมาจากบาทหลวงท่านหนึ่งนะคะ ในเวสต์มินสเตอร์อาบีนะคะ ได้นำแอปเปิลมาวางขายในที่แห่งนี้ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Apple Market นั่นเองนะคะเพื่อนๆ หลังจากบาทหลวงท่านนั้นได้เอาแอปเปิลมาขายที่ตลาดแห่งนี้นะคะ ผู้คนก็เริ่มทยอยเอาผักและผลไม้ต่างๆ มาขายที่ตลาดแห่งนี้เช่นกันค่ะ เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ตลาดแห่งนี้ในสมัยนั้นก็เลยกลายเป็นตลาดหลักของการขายส่งผลไม้สดในเวลานั้นค่ะ ต่อมานะคะได้มีการปรับปรุงต่อเติมตลาดนะคะ ให้มีความแข็งแรงแล้วก็สวยงามมากขึ้นค่ะ โดยการทำหลังคากระจกครอบตลาดนะคะ ซึ่งก็ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ด้วยความว่าตลาดมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ผู้คนก็เลยนำของต่างๆมาขายนอกจากผักผลผลไม้นะคะ มาขายยังนำพวกงานอาร์ตงานหัตถกรรมในสมัยนั้นมาขายด้วย ไม่ว่าจะเป็นภาพสีน้ำมัน งานจิวเวลรี่ซึ่งสวยงามมาก ทุกวันนี้ก็ยังเอานำมาขายอยู่นะคะเพื่อนๆ พอเราเดินชมตลาดจนเมื่อยจนเหนื่อยแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีร้านอาหารอร่อยๆให้พวกเราได้กินกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าพาสต้า fish and chips แม้กระทั่งไอศครีมก็ยังอร่อยเลยนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้อ้อยก็อยู่ในร้านอาหารชื่อว่า Bun and Bun แล้วนะคะ ซึ่งอยู่ข้างในตลาดเลยค่ะติดกับ Apple Market นี้เองเลยนะคะ ตอนนี้อ้อยก็สั่งไปนะคะ เป็นไส้ไก่นะคะ ไก่กรอบแล้วก็ อ้อยก็กินไปแล้วหน่อยนึงค่ะเป็นไส้เนื้อ แล้วก็มีไส้กุ้ง แล้วก็ไส้ pork belly นะคะ ซึ่งอร่อยมาก เรามากินพร้อมๆกันเลยนะคะ แอบกินไปเลยแล้วด้วยหน่อยหนึ่ง เนื้อเป็นเนื้อนะจ๊ะ อืม และยิ่งตอนนี้ซัมเมอร์แล้วด้วย ต้องกินคู่กับอันนี้เลย Aperol Spritzer นะคะ เป็นค็อกเทลปะน่าจะค็อกเทลนั่นแหละ ซึ่งก็ ซัมเมอร์นี้ต้องกินเลยนะคะ อร่อยอร่อย ชื่นใจมาก เมื่อสักครู่นะคะ manager ได้เข้ามาพูดคุยด้วยค่ะเขาบอกว่าที่นี่มีพนักงานคนไทยด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมารับประทานที่นี่ก็เข้ามารับประทานได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะสั่งไม่เป็นนะคะ พี่คนไทยเขาก็จะแนะนำให้เรา กินให้เราเลือกกินนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะสั่งไม่ถูกนะคะ มาค่ะ ที่นี่ค่ะอร่อยอร่อยค่ะ Bun and Bun ค่ะ อร่อยมาก เป็นไงกันบ้างคะกับการมาเที่ยวโคเวนต์การ์เด้นวันนี้กับอ้อยนะคะหวังว่าทุกคนคงจะสนุก แล้วก็มีความสุขกับคลิปวิดีโอนี้กับอ้อยนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ ว่าอ้อยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อ้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอต่อๆไป กดกันหรือยังคะ ถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า